วันแม่
ใช่
เอาไปทำกับคุณแม่ก็ได้เป็น moment น่ารักน่ารักแบบ
ไปฝากก็ได้
แม่ หนูซื้อยงปูอบมาทำให้หนูกินหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรเรื่องทำ
หรือว่าแบบแม่หนูซื้อมาให้แม่นะหนูว่าไม่ค่อยมีเวลาได้กลับบ้านเลยหนูอยากให้แม่กินอะไรอร่อยอร่อยก็ซื้อไปมันได้หมดเลยจริงไหมหรือจะแบบ
จริง
ซื้อไปฝากเขาเรียกอะไรนะแม่สะใภ้เหรอ
โอ้ย
แม่แม่ยาย
แม่ยาย แม่จ๋าแม่แม่
แม่ยายใช่ไหม เออ
แม่จ๋าแม่แม่อะไรอย่างเงี้ยแม่ชอบกินกุ้งเปล่าเอ้ยแม่ชอบกินวุ้นเส้นหรือเปล่าเพราะว่าวุ้นเส้นของเขาอ่ะฉีกให้ดูค่ะทุกคน
ปู
มาดูยงที่ห้องเราเปล่า <laughs> วุ้นเส้นนะคะก็เป็นแบบนี้ซึ่งพี่ฟ้าชอบมากๆเลยเมื่อกี้ก่อนที่จะไลฟ์นะคะก็มีโอกาสที่จะได้ทดลองกินแล้วเนอะคือเส้นเหนียวนุ่มมากๆคือเคี้ยววันนี้พรุ่งนี้ยังไม่ละลายอ่ะพี่ดูดิ <laughs> ล้อเล่น
อืมขนาดนั้นเลย
ล้อเล่นเจ้าของมองกันนะ เส้นเหนียวนุ่มมากๆคือ signature ของยงปูอบเขาคือเส้นเขาจะมีความแบบเหนียวนุ่มถ้าเส้นไม่เหนียวเลยอ่ะวุ้นเส้นมันจะไม่อร่อยมันต้องมีความแบบหนึบๆนิดนึงนะคะ
ใช่หนึบหนึบ
ซึ่งเส้นก็ให้เยอะมากๆเลยเป็นก้อนเริ่มเทิมอ่ะมาแล้วนะคะเราปักหมุดให้แล้ว ใครจะสั่งซื้อนะคะสามารถเอ้าอันดับแรกสวัสดี 15,000 คนค่ะ
15,000แล้ว
วันนี้ขออนุญาตฟังนะคะ
<laughs>
คนดูสัก 20,000
สัก20,000นะ
เสียงแทรกไม่อาจจะแบบใครเปิดไลฟ์ต้องเบาเสียงนะ
ต้องมา20,000
เสียงมันสะท้อนครับผม
ปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วนะใจเย็นๆนะที่รักจ๋าที่รักทั้งหลายนะกำลังปิดอยู่นะคะ
อ่ะ
อยากให้แม่แต่แม่ไม่อยู่แล้วเอามาให้แม่เราก็ได้นะ
เออหยอดละหนึ่ง
เออ
ไหว้แม่เธอแล้วอย่าลืมว้า
แม่ย่า
อะไรร้อน
เบาตกใจ
ร้อนเหรอ ตกใจ
อิงฟ้ายังไม่ได้เปิดแก๊ส
ตกใจ
ตกใจนึกว่าเปิดไฟอยู่ เสียงมาสะท้อนปิดให้แล้วครับไหนใครยังเปิดอยู่
เหลือแค่ออกไปแล้วตอนเนี้ย
ไม่มีนะ ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีแล้วละแป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนโอเค
ไม่มีแล้วนะ โอเคแป๊บเดียวค่ะทุกคนคะเราเบาให้แล้วนะใจล่อมๆ
ได้ยินเสียงเครื่อง
ฝ่าล่อมๆเสียงมันสะท้อนโอเคโอเคโอเคเบาแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วเหรอ
นะคะ
หายยัง
ลายมนใช่นิดหนึ่งนะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าพี่ฟ้าจะให้ดูว่าแต่ว่าความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ดูนะ
อ๋อฉันรู้แล้วเธอมันคืออันนี้เพราะไม่มัน อยู่ตรงนี้จ้ะ
แล้วก็พูดถึงบอกทุกคนให้
อ๋อ
ไม่
ปิดนะ
เออก็บอกว่ารอไปอ่ะ
ไม่อ่ะมันอยู่ตรงนี้
เครื่องตัวเอง
เออ
หนีบไหม
อิงฟ้า
เริ่มเลย เริ่มเลย
เสียงสะท้อน เออ
เริ่มเลย
ขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหม เราอะวางไวเลสไว้ข้างโทรศัพท์เรา เราขอโทษเอางี้เอาไวเลสไว้เนี่ย
ปิดแล้วปิดแล้วปิดเสียงอันนั้นแล้วไว้ตรงนั้นดีกว่า
จบ
อ่า โอเค
อ่ะ <laughs> ดูโจ่งแจ้งไหมปะ มาดู
ไม่เป็นไรได้
โจ่งแจ้งไหมไม่หรอก
เผื่อมีอะไรมาเกาะเออ
นะคะสวัสดีนะคะ 15,600 คนดูช่วยดันไปให้ถึงแบบสัก 20,000 เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าได้ปะเราทำได้พี่ฟ้าเชื่อว่าเต้าฟิงเต้าแดงทำได้ขึ้นเทรนอันดับ1แล้ว
ขึ้นแล้วเรียบร้อย
ซิฟเซฟนะคะพวกเรามันปังอยู่แล้วเป็นเครื่องของพี่ฟ้าเองพี่ฟ้าขอโทษได้ไหม พี่ฟ้าขอโทษได้ไหมอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูซองไม่ได้ทำสักทีวันนี้
ได้ได้
ฉีกมาเราจะเจอวุ้นเส้นแบบนี้ค่ะ แต่ความพิเศษที่พี่ฟ้าชอบนะที่เราแบบเฮ้ยเขาใส่ใจเขาเรียกว่าใส่ใจผู้บริโภคมากๆเลยนะคะอันนี้คือผงปรุงรสนะคะซึ่งก็ให้ดูว่าแบบซองใหญ่แล้วก็คือแน่นแน่นมากๆนี่บางคนเป็นเด็กหอเป็นเด็กนักเรียนหนูแบบทำกับข้าวสั่งแล้ว1 ลังขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้ โ
กำลังหาเขา
ห
เอาไหมเอาไปเคาะ
เอาแบบพอแล้วสั่น
พี่เต๋าอะไรช่วยเขา
เอาแบบไหนเอาแบบไหน
เป็นสามชาเอางี้
โอ้โห
เดี๋ยวถ้ามีคน F 100 ลังเราจะตีกระดิ่งเป็นสามชา
โอ้โห
โอ้โห
โอเค
พี่เต่ายากแล้วแหละ
ได้
อ่ะสวัสดี 16,000 คนค่ะปังไหมว่าแล้ว
เอ๊
มันดังเกินอะ
ไม่ทัน
เอาไว้ไหนเนี่ย
ตรงนี้ไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่เป็นไรอยากให้เขาพูด
ไม่หนูกลัวมันจะเปิด
ได้ได้
อ๋อแต่มันถ่วง
ถ้ามันถ่วงมันเปิดนี่คือจบละเอางี้
ดังเกินเหรอ
เอาไปไว้ในห้องน้ำ ไปไว้ชั้นล่าง
หนีบไว้ตรงนี้ไหมนี่หนีบไว้นี่หนีบผมเป็นกิฟเป็นกิฟ
เอาไวเลสไปไว้ชั้นล่าง
เออนี่
อ่ะ
อ่า
จบ
พูดอยู่ที่ปากมันจะแบบหัวไหมเนี่ย
จบ มันจะได้ยินไหม
โอเคปิดคลิปแล้วนึง
ได้เนาะ
แต่นิ่งนะใครโทรศัพท์ใครสั่น